สำหรับบุคคลที่เข้าข่ายในการได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือจากการถูกกลั่นแกล้งดำเนินการ หรือฟ้องคดีปิดปากตามมาตรา 132 ประกอบด้วย 1. ผู้ให้ถ้อยคำ ได้แก่ ผู้ให้ข้อมูลหรือคำอธิบายเกี่ยวกับข้อเท็จจริงหรือพฤติการต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามที่กฎหมายและระเบียบกำหนด 2. ผู้แจ้งข้อมูลหรือเบาะแส ได้แก่ ผู้กล่าวหา หรือผู้ให้รายละเอียดข้อเท็จจริง หรือพฤติการ ซึ่งน่าจะเป็นการกระทำความผิดที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช. 3. ผู้นำส่งพยานหลักฐานประกอบการให้ถ้อยคำ การแจ้งข้อมูลหรือเบาะแส หรือ 4. ผู้แสดงความคิดเห็น เช่น พยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งช่องทางการเข้าสู่การพิจารณาให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือกลุ่มบุคคลเหล่านี้มี 2 กรณี ได้แก่ 1. ช่องทางการทำคำร้องขอรับความคุ้มครองและช่วยเหลือ และ 2. ช่องทางความปรากฏต่อคณะกรรมการปปช.หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ว่ามีกรณีที่ต้องให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้